เออ นี่ไง เห็นไหมพอดี ร้อยแปดสิบ ไอ คิว <laughs> เออ ต้องใช้หลักฟิสิกส์นะ เฮ้ย ตรงนี้เรากดได้ สมมุติเรากดปุ๊บ มันก็ขึ้นมาตรงนี้ เราก็ไปตรงนี้ โอเค ชิวๆ ทำไมมันง่ายจัง แค่นี้เหรอ นี่ดึงทำไม อ๋อ มีเชือก เออ อะไรวะเนี่ย โดดไม่ถึง โดด ชิบหายละ โอเค ลุงรู้ละ เราต้องไปเอากล่อง เออ ตอนแรกมันมีกล่องอยู่ข้างหน้า จำได้ ใช่ไหมทุกคนนะ เออ เออ มันมีกล่อง มันมีกล่อง นี่ไงกล่อง เราต้องเอากล่องไปหย่อน เนี่ยมันชิวๆนะ เออ แล้วเราก็ดึงกล่องไปตรงนู้นนะฮะ เออ ชิวๆบอกเลย นี่ ไม่มีอะไรชิวกว่านี้ละ อ้าว เวร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่ชิวแล้วช็อตนี้ ไปไปไป นี่ โอ้โห ไปแล้ว โอเค งั้นกลับมาก่อน ลุงแบร์คิดแป๊บหนึ่ง เราลากนี้มาได้ เออ เราลากนี้มาได้ เออ เอาว่ะทุกคน เอาว่ะ ลุงแบร์ สามร้อยหกสิบ ไอ คิว เอา สามร้อยแปดสิบ ไม่ใช่หกสิบ พูดผิด นี่ แล้วเราก็มีค้ำยัน นี่เห็นไหม อย่างเอาอ่ะ <laughs> เออ ปีน แล้วไงต่อ หรือว่าเราต้องปีนกำแพงตรงนั้น โอเค โหนเชือกเป็นลิงฮะ ลิง เออ โหนไม่ได้ ต่ำหน่อย ขวา โดดปุ๊บ เออ ไม่ทันว่ะ เออ อ๋อ รู้แล้ว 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 โอเค ลุงแบร์รู้แล้ว มา อึ๊บ เออ นี่ไง ชิวๆนะ <laughs> เอาอะ โอ้สูงไปไหมเนี่ย <laughs> สูงจัดเลย โอเค เชื่อว่าต้องเหยียบปุ่ม เอาเว้นแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ชิบหายละ อึ๊บ โห เละเป็นขี้เลย เอ๊ะ เราต้องทำยังไงเนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบนะ อย่าเพิ่งเหยียบ ดูสถานการณ์ก่อน ถ้าเราเหยียบนี้ก่อน เออ แล้วเราก็รอ โดดข้ามไหวไหมเนี่ย น่าจะไหว โดดข้าม โดดไม่ได้ว่ะ ลองดูนะ มั่วๆนะ มั่วๆนะทุกคน เราเหยียบที่สองเลยได้ไหม เราเหยียบได้ อ๋ออ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว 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 แล้วช็อตนี้ โอ้โห เต็มหัว หัวแตก โอเค มันต้องต่อตัว มันต้องต่อตัว ได้ได้ได้ รอนี้ตกลงมานะ แล้วเราก็ไปเหยียบอันที่สอง ระหว่างเหยียบเราก็รีบ รีบ ทันไหม มา เฮ้ย โดด โดด ปีน สาม สอง หนึ่ง เออ แล้ว แล้วยังไงต่อนะ เราต้องต่อตัวแล้วโดดขึ้นไปเลยใช่ไหมช็อตนี้ หลบมุม เอือ ล่วง เหยียบอันนี้มา อันนี้มา เร็วมาเร็ว เร็วเพื่อนยาก โอ้โห โดนหัวตายอีกแล้ว น่าจะทันอยู่นะ เร็ว เร็ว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  โอ้ยไม่ทัน ทันไม่ทัน โอ้ไม่ทันว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องรอนี้ล่วงก่อนแล้วเราก็ค่อยเหยียบ นะ timing มันเป๊ะ ทุกอย่างจะดีเอง ไป ยู ยู เออ พอดี ไป อุ้ย ชิบหายละ เองจะไปยูทำไมเนี่ย ยู ยู เร็ว ให้ไว ให้ไว เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เออรอด โอเค รอดสักที ขอไม่เจออีก ละ ปีนบันได โอ้โห บันไดงอนแง่น บันไดงอนแง่น โอเค ไม่ร่วง ในที่สุดก็ผ่านมาได้นะทุกคน <laughs> เอ้ย ยุง ยุง ชิบหายละ ไข้เลือดออก ไข้เลือดออก เราต้องทำยังไง เวรละ ยังไงยุง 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 แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ยข้างบน อย่าบอกนะว่าให้ขี่คอยุงขึ้นไป <laughs> ให้ขี่คอยุงขึ้นไปเหรอ โอเค พอเราไปยุงมันก็จะมา ปึ๊บ เราต้องทำยังไงเนี่ย โอเค ยุงมันมาละ มึนตึบแล้วฮะ เราต้องเดินช้าๆวะ ย่องเบา ค่อยๆนะ ค่อยๆ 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 อั้นหายใจไว้ อั้นหายใจไว้ เฮ้ย มาละ อื้อ ไม่ทัน ไม่ทัน เอาใหม่ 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 เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เออ ต้องค่อยๆ มาลงมา อย่านะ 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 ลุ้นระทึกกึกกึง เออ ขี่คอช็อตนี้ อือ นี่ไง นี่ไง โอ้โห โดน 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 กระโดด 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 เอ้า ไม่กระโดดวะ ได้ขายุงมากินหนึ่งน่อง เออ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เอาว่ะ ได้ขายุงมาหนึ่งน่อง ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย เออ ช็อตนี้เราต้องหากล่องมาวาง นะ ไหนมีกล่องไหมเมื่อกี้ เราเดินผ่านอะไรมาบ้าง เออ ไม่มีกล่องเลย ปวดหัวด้วยเกร็งนิ้วด้วย ลุ้นนะ ทั้งปวดหัวทั้งเกร็งเกร็งนิ้ว โอเค ข้างล่างไปได้ เราน่าจะต้องลากกล่องนี้มา หรือเปล่า ได้ไงต่อ โอเค นี้ลากไม่ได้ ข้างบนปีนได้วะ แต่กล่องถึงลากมาตรงนี้มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน โอเค ปีนขึ้นไปก่อน ปีนขึ้นไปก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ไปดูข้างหน้าก่อนนะ มันต้องกดได้แน่ๆ เฮ้ย มีล้อมา แล้วยังไงต่อล้อ ปึ๊บ จากการคำนวณ เราคงจะต้องเอาล้อไปใช้ เชื่อไหมทุกคน เออ มานี่ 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 นี่ เหมือนลุงจะรู้ละ เหมือนลุงจะรู้ อ่า ไหนลองดู ไม่ถึงว่ะ โอ้ย โอ้ย หล่นอีกแล้ว เอ๊ะ มันต้องยังไงนะ โอเค อ้าว เออ อ๋อ รู้แล้ว โอเค ลุงแบร์บรรลุแล้ว <laughs> ช็อตนี้ เออ เดี๋ยวทุกคนคอยดู ช็อตเนี้ย ผ่านแน่ๆ กดปุ๊บ เรารีบมาตรงนี้ กระโดด นี่ อย่างงี้ อย่างงี้ เป็นไง นี่ genius บอกเลย genius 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 ไปไปเอาไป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 เออทันนี่สุดยอด <laughs> จีเนียสสุดๆงงเป็นไก่ตาแตกเลยเมื่อกี้เอาล้อมาทับอันนี้นี่ไงล้อเออร่วงลงมาข้างล่าง เอ้ยทันไหมเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะให้เราแบบ อย่าบอกนะต้องใช้หลักฟิสิกส์อีกแล้วหลักฟิสิกส์มาเต็มมาเกมนี้เราต้องกลิ้งบอลนะไปเลยลูกบอลไปให้ไกล โอเคอยู่ตรงนี้ เต็มตัวพวกเราวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูนทันไหมเนี่ยทันไหมโอ้ <laughs> ไม่ทัน เอาใหม่โอเควิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ยอย่าโดดอย่าโดดโอ้ย วิ่ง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  เออเรียบร้อยเอาแล้วไงต่อ เอาแล้วตอนนี้ไฟช็อตฮะไฟช็อตถ้าเราดันลงไปเราจะตายไหมเนี่ย โอเคไม่ตาย กลัวโดนหนีบหัว เออแค่นี้เองง่ายๆชิวๆเนี่ย ไม่ทำไมมันง่ายขนาดนี้ไม่ยากเลยสักนิด <laughs> ขี้โม้อีกแล้วโอเคเราอยู่ตรงนี้เนาะ ปีนขึ้นกอง สับคันโยก สับไปทางไหน โอเคแล้วไงต่อฮะ โอเคเราต้องขึ้นตรงนี้ไป นะ น่าจะประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยว กระโดดเออทัน ตรงนี้มีกล่องดึงกล่องออกมา ปีนนะปีน ลงบันได มีเห็นไหมผ่านแล้วฉลุย บอกเลยฉลุย จังหวะนี้ลืมเรื่องน้องสาวไปสนิทแล้ว <laughs> เคลียร์ puzzle เยอะเกินไปหน่อย ปุ่มนี้ถ้าเหยียบมันจะมีใบเลือดออกมาไหมเนาะ อ่ะลองดู เอา อ๋อรู้ละรู้ละ เราต้องเอากล่องมาว่ะทุกคนต้องเอากล่องมา โอเคเราต้องเอากล่องมาไอเราก็นึกว่าให้เอากล่องแล้วปีนขึ้นตรงนี้นะ ไม่ใช่นะฮะ ไปเลยเจ้ากล่อง เออแค่นี้นะจิ๊บจิ๊บไป นี่ไงแค่นี้ไปได้ละ อ้าว เฮ้ยแล้วยังไงต่อเนี่ยงงหรือว่าเราต้องมีกล่องสองอันวะดูจากทรงแล้วเออเดี๋ยวไปหากล่องเพิ่มอ๋อเออใช่กล่องตอนแรกไงตอนแรกที่เรา โอเคโอเคต้องมีกล่องสองอัน ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ เออ เดินไปได้อยู่ นี่ไงกล่องกล่อง เออ เจอละ เจอละ เอาว่ะ จีเนียสว่ะ จีเนียสสุดๆ เออ ไป โอ้โห เวน ส่งกล่องให้ถึงฝั่งฝันแล้วเราค่อยตามไปนะฮะ โอเค โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดนหนีบ เดี๋ยวโดนหนีบ ไป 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 เออ แค่เนี้ย ชิวๆ บอกเลย ชิวๆ เท่านี้เราก็ไปได้แล้ว ฉลุย เออ นี่ไง อะไรมันช่างง่ายดายขนาดนี้ บอกเลยไปนี่โดนไฟดูดหลับ ไฟดูดหลับแน่นอน ต้องเหวี่ยงใช่ไหม เหวี่ยงถึงอันเนี้ย เอาเดี๋ยวเหวี่ยงอีกหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาให้สุด เอาให้สุด หก มันจะไปถึงไหมเนี่ย ฮึบ อือหือ บอกเลยไม่สุก หรือว่าเราต้องกดอันนี้ อ๋อ มันเลื่อนได้ เราถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงเนาะ ไป ลุยฮะ ไปลุย อึ๊บ <laughs> ไม่ถึงว่ะ โอเค ลุงรู้ละ เราต้องใช้หลักฟิสิกส์ทุกคน เหวี่ยงหนึ่ง โอ้โห มันนะ จังหวะนี้บอกเลยสนุกมาก ชิงช้าก็เอาไม่อยู่ ไป เปิด เปิด เออ ช็อตนี้แหละ อื้อ ทัน โอ้ ไปฮะ เป็นไง ลงไปจะตายไหมเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ ปล่อย เออ ยังไง เอาแล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้ย โลกหมุน <laughs> โลกหมุนครับทุกคน เอาว่ะ โลกหมุนก็มา โลกหมุน ข้างล่างนั้นมีไฟฟ้าช็อตอยู่ เราจะหมุนไปไหนกันน้อ แม่ตื่นเต้นนะฮะ ลุงว่าไอ้ฝานี่มันเปิดได้ เชื่อไหม ไง เออ มันเปิดแล้ว ไปฮะ รีบไป รีบไป เราก็ขึ้น ขึ้นอันนี้ไป น่าจะใช่นะ บอกเลยช็อตนี้เวียนหัว แล้วก็ไปซ้ายต่อนะ ใช่ไหม แล้วก็เปิดสวิตช์นี้คืออะไร ไป ไม่ถึงว่ะ อุ้ย ทำไมดึงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนี้คืออะไร อ๋อ คือแม่เหล็ก โอเค เราต้องดึงแม่เหล็กมา แล้วก็ให้ ให้นี้มันไหลปุ๊บ เราก็ ได้ยังครับ ทดสอบ ทดสอบ เออ น่าจะได้แล้วนะ อ้าว แต่โดดตรงนี้ไม่ถึงว่ะ สตาร์ทไว้ อืม น่าจะโดดถึง เออ ถึง ถึง ไป ลุย ลุย เออ ลุย โอเค รอด อืม เกือบไป เอาแล้วไปเรื่อยอีกแล้ว อ่ะ ลองดู เอาวะ โลกหมุน โอเค ไอ้ข้างล่างน่าจะเป็นสายฟ้าแลบนะ เรายืนบนกล่องไว้ก่อน ปลอดภัย โอเค กล่องไหล เอาใหม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย อือ ทัน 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 เออ เราต้องปีนโซ่ก่อน น่าจะใช่ โอเค แล้วเราก็รอกล่องไหลลงมา เราก็เหยียบกล่อง โป๊ะเชะ บอกเลยโป๊ะเชะ เออ โอเค เตรียมตัวโดด เตรียมตัวกระโดด ซ้ำ อุ้ย เดี๋ยว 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 โดด อึ๊บ เออ โอเค รอด แล้วเราก็ไปตรง slope นะทุกคน เออ ถ้าเราสไลด์อย่างนี้เราจะไม่ตายนะฮะ น่าจะรอดแล้วช็อตนี้ ตรงนี้ลงได้ใช่ไหม มันต้องมีอะไรไหลมาแน่เลย หรือเปล่า โอเค ลุงรู้ละ เดี๋ยวมันจะต้องหมุนอีกรอบแน่เลย แล้วก็ไอหินนี่มันต้องไหลมาทับลุง นะ ถ้าคิดไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหนีก่อน เฮ้ย กระโดดขึ้นนี่ กระโดดขึ้น เอาเวรละ หรือว่าเราต้องไปก่อนวะ มาละหินมาแล้วแน่นอน กระโดดหลบ อื้อ โอเค น่าจะต้องยุ ยุเร็ว รีบ ไอ้หนุ่ม รีบ รีบ จังหวะนี้ หินกำลังจะมา ในสาม สอง โอ้โห ไม่ทันนะ ชิบหายแล้ว ตุ้ม เออ หลับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปให้ถึงปลายเลย โอเค ประมาณนี้ รอสักแป๊บหนึ่ง ลืมไปว่ามันมีไม้ปิด พี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ตราบใดที่พี่ยังไม่เห็น เฮ้ย หนี หนี เออ โอเค รอด เอาว่ะ จบแล้วหรือเปล่า โอเค เห็นผีเสื้อลางๆ นึกว่าจบ ยังไม่จบ เฮ้ย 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 หญ้า ต้นหญ้ามาแล้ว เฮ้ย น้องสาว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน น้องสาว เฮ้ย น้องสาวแน่เลย สวัสดี พี่มาแล้ว เอ้า ชิบหายหนอน หนอนเวน เดี๋ยว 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 หนอน เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ มันมีหนอนน่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตากแดดสักครู่นะ ตากแดดสักประเดี๋ยว เฮ้ย ไฟน่าจะได้เนาะ โอเค ไฟได้ ไอเราจะเจอน้องสาวแล้ว ช็อตนี้ จะเจอท้อมกับหนอนแมลงว่ะ น้องรังเกียจหนอนแมลงแน่เลย อ้าว อะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว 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 ไป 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 เออ โดด โอ้โห เกือบหลุด ยังไงต่อ โอเค ช็อตนี้เรารอให้มันหนีบก่อน ไป ไปเลย ไปเลย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว กล่อง กล่อง โอเค กล่องมีหลายอันอยู่ เออ กินไป สวย ไปฮะ เราจะออกไปจากที่นี่ มีแต่กลไกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด จากที่ตอนแรกอยู่ในป่าดง มาโผล่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่ฟันเฟืองนะฮะ อ้าว ฟันเฟืองอยู่ซะงั้น อ๋อ โอเค โอเค เรามาตรงนี้ เราก็ปีนบันไดต่อ แล้วเราจะขึ้นไปยังไง เฮ้ย เราต้องให้ฟันเฟืองหยุดว่ะ ข้างบนเหมือนจะขึ้นได้ กะจังหวะดีๆนะ เออ มันต้องอย่างงี้ ใช่ใช่มันต้องอย่างงี้ เดี๋ยวรอข้างล่างดีกว่า เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ เออ เอาชิบหายโดนหนีบหรือเปล่า เราโดดขึ้นบน เออ โอเค ได้อยู่ ไปฮะ <laughs> เฮ้ย